สวัสดีครับ พอดีเห็นน้องเขาผัดผักบุ้งเนาะ ขอให้คลิปนี้ 1 ล้านไลค์แล้วกัน น่ากินน่าอร่อยไหม ไปดูกัน นี่น้องเขาใส่แล้ว อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้านะ มันก็จะเร่งไม่ได้ เร่งได้ไหม สุดแล้วเนาะ นี่ ใส่กุ้งแห้งนะครับน้อง ผัดผักบุ้งใส่กุ้งแห้ง เอาจะปิดแล้ว ปิดเลย ปิดเลย เราไปดูกัน ยังใกล้จะสุกแล้ว อีกนิดนึง น่ากินไหมครับทุกคน อาหารเช้านะครับ มีอะไรก็ทำกันไป เป็นอาหารราดข้าวกิน กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน คลิปบรรยากาศมาฝากกัน หอมเลยครับ กลิ่นหอมโชยนะครับ มีอะไรก็กินกันไปนะครับ สู้ๆ นะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ